roblox 99 คืนในป่ากันอีกแล้วนะ เดี๋ยวเล่น SkyWars ใน Minecraft อะไรเดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับทุกคนพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาเล่น SkyWars กับ พี่เกต PVP ให้ผมลงคลิปไปยันนะน่าจะลงมาแล้วตอนนั้นที่ผมเล่นกับ ยูทูบเบอร์นะPVP เดี๋ยวผมเล่นอีกนะ แต่ ถ้าเขาไม่มาถ้าแบบอะไรเขาไม่มาอะไรเงี้ย ก็ผมก็จะเล่นกับแบบผมอาจจะเล่นคนเดียวไม่ก็เล่นกับเพื่อนคนเดียวก็ได้นะจะขออภัยแล้วช่วงนี้เหมือนมีอัปเดตใหม่อะไรด้วยก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ให้นะพอดีเซิร์ฟเวอร์วันนี้มันมีปัญหา โอเคเส้น เต็ม เอามาเลย5 คน5 คนมาเข้ามา ผมอยากได้เพื่อนเยอะๆมีสอนได้ไงวะเนี่ย ต้องมีหนึ่งดิ สวัสดี ไม่มีใครอยากเข้า โอเคไม่มีใครอยากเข้าก็ได้ ใครอยากเข้าดิ เฮ้ย เฮ้ยโหกระโดดโคตรสูงเลยเมื่อกี้ ไปแด่ไปแด่ J B B เอา จะเข้าไม่เข้าฮะ กระสันหอน กระสันหอนเยอะๆเลยทุกคน โอเคงั้นผมเล่นคนเดียวก็ได้ไม่เป็นปัญหา เขานี่โอเคผมอยากได้เพื่อนเยอะๆไง ไปกัน เฮ้ยก่อนจะได้โคตรนาน ไปกัน ไป เฮ้ยทุกคนมีคนใช้ มีคนใช้ไฟ ของ พ่อป่าทำอะไรอ่ะ ฮะ โอ้กลิ่นเข้าจมูก โอเค เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปสำรวจ ไม่มีใครค้าแผนที่ใช่ปะ โอเคเดี๋ยวผมทับให้ก็ได้ ฮะ ยอมรับแล้วกัน มีคนขอผมเป็นเพื่อนนะไม่รู้ใครนะช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมค้าแผนที่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวปึ๊บ แผนที่ ไปตรงนี้ มีกี่คนใครแอดผมวะ ไหนอะคนนี้ว่าคนนี้แอดผมนะ ช่างมัน เดี๋ยวผมไปสำรวจข้างนอกก่อนเอ๊ะ ผมลืมว่าผมนั่นหาหนังกระต่ายนี่หว่าผมว่าผมจะเอามา แลเขาเรียกว่าอะไรอะ ถุงใหญ่ ดีครับ ผมเคยเล่นกับซ่าไปใช่ป่ะ เฮ้ย โอเคได้หนันแล้ว เอาแคมไฟเต็ม ในหนังกระต่ายโอเคพรุ่งนี้ผมชิวแล้วแต่ผมนั่นหาหนังมาป่าด้วยใส่หนังมาป่าค่อยเลย งำงำงำ เอ๊ะอันนั้นอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอไปเอาหีบแบบ หีบแล้วเอาหีบก่อน มีไว้เถอะจำได้ว่ามี นี่เหมือนปืนด้วย เนี่ย อุ้ยได้หอโอเคอันนี้แหละอาวุธที่อยากได้ ผมใช้อาชีพหมอมาก็เลยมีแบนเดจสองอันนะเอาไว้ชุบเพื่อนโดยเฉพาะ เอ๊ะอะไรอะแทนน้ำเหรอน่าจะแทนน้ำแหละ หมายาโอ้ยเอ้ย เจ็บปึ๊บโอเครอดตาย <laughs> รอดตาย เฮ้ยเยอะ เยอะ เยอะ ลงข้างล่างนี่ เอ๊ะมีอีกวะ แทนน้ำจริงด้วยทุกคน เฮ้ยเปิดดิ ไม่รู้จะได้อะไร ภาพ เบเดตอีกแล้ว ได้แล้วนะได้อีกโอ้ my god บูทกับแคมป์เลย นั่นกวานเหรอ แต่คืนแรกกวานไม่ไล่นะ หวัดดีกวาน ตาขาวสวรรค์กับเพื่อนเนี่ย โอ้ยได้เนื้อเยอะเฮ้ยกระเป๋าเต็ม สวัสดีไอหมา ปั๊บปั๊บ ทีอะเจอไม่เจอวัด ตอนนี้ป๊าป้าซ่า47ใช้อาชีพชาวประมง โอ้ จะได้หนันหมาป่า แต่ไม่เป็นไรก็ได้มั้ง กดดูตัวนี้ด้วย ผมเอาเรามาบ้านวันนี้ โอเคแมปใหญ่ขึ้นแล้ว เฮ้ย มาค้ามาแล้วได้ถุน เย้มีถุนใหญ่แล้ว โอเค เฮ้ยทุกคน คันนี้เป็นโซนภูเขาไฟนะดูท่าเอ๊ะเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมไปช่วยเด็กเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดนี่ก่อน หมาเขาร้อนอย่าเห็นนะห้ามเห็นเด็ดขาดโอเคมันไม่เห็น มันโง่มันไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย บัดดีไอหมาป่วยหมาป่วยหมาป่วยเอ้ยได้หนันได้หนันได้หนันแล้ว เฮ้ยผมกลับไปแรกก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่ทัน ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้หมา หมาเห่า สบายเอ้ยเมื่อกี้ตัวเอียน เอียนเดลังกา30 ตารางเมตรอะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้ ไม่เอาปืนอะเอาขวานแล้วกันปืนหาได้แต่ขวานหายากปืนหาได้แต่ขวานหายากสำนวนอะไรวะเนี่ย สวัสดีเอ้าหมากลับมาเหยียคันกลับมาลังแกน มาดิ ดีหมาไอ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 หมามาหมาโอเคได้ละ หมาเยอะโคตรอะ หมามาละมาละหมาอะไรไม่รู้เต็มเลย ปีม เอ้าไม่ขาย ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวทุกคนผมมีอะไรจะบอก กุญแจมันเข้าไปอยู่ในนี้นะทุกคนซึ่งผมก็เลยช่วยเด็กไม่ได้ เสียใจ ทุกคนอะไรวะเนี่ยบ้าอะไรอ่ะ เฮ้ย เสือ อ๋อ ชีวิต โอ้ กินอีก กินนี่ก่อนกินเนื้อดิบก่อนแล้วกัน ชีวิตโอ้ my god เดี๋ยวช่วยเด็กเดี๋ยวช่วยนะโทษทีนะเด็กเดี๋ยวค่อยมาใหม่บ๊ายบาย โทษทีโบ โอ้โหทุกคน โคตรฮาเลยอ่ะ กุญแจมันเข้าไปอยู่ด้านไหนได้ไงวะนะ <laughs> ช่วยเด็กไม่ได้ มีอะไรบ้างในกระเป๋า ส่วนใหญ่จะมีแต่เนื้อเนาะ โอเคมีแต่เนื้อเอาเนื้อเข้าไฟก่อน จับปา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 บ บุมบุมบัมบิมบิมบิม บุมบัมบัมบิมบิมสวัสดีป้าป้าซ่าป้าป้าซ่ามี skin นี้นะ สวัสดีป้าป้าซ่า ว่าไงได้มาทำอะไรวะเพื่อน เฮ้ยอู้งานเหรอป้าป้าซ่า อู้งานโดนตบ มันอู้งานโอ้ยฉันไม่ได้อู้งานนะไม่ตอนมาในอู้งาน เฮ้ยหลบไปโอเคเหล็กมี15บอกว่าซ่าเอ้ยเอ้ยไม้ขึ้นไม้ขึ้น เฮ้ยแม่เราถังน้ำมันมายัดตกขาปะเนี่ยเฮ้ยไอเบคอนเอ็งเล่นเป็นบัว นั่นแหละต้องไปใส่นู่น เราเตียดมาแล้วกัน ลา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  คือเรียวผมดูเด็กคนต่อไปไม่ได้เพราะว่าผมทำพันหมดเลย คือถึงครับเข็มเอา ใช่มันครับเข็มทิศตัวเนี้ยแต่ก็ดีนะ งงเลยเข็มทิศหาย สวัสดีซ่าอู้งานเหรอโอ้ยฉันไม่ได้อู้ ไหนอู้งาน ป้าซ่าอู้งาน บอกฉันไม่ได้อู้ไง ไม่ต้องมา สร้างมีคนสร้างฉันมังขอนสร้างลำไฟ เก็บของอะไรบ่อย เดินตนเข้าไปเดี๋ยวให้มีแผนที่ดีกว่าผมจะไปโซนภูเขาไฟอ่ะไม่มีอะไร สวัสดีครับมีแพะหรือเปล่าโอเคแพะไม่มาเอ้ยวันนี้ก่อน แพะไม่มาก็บ้าแล้วแพะมา แพะมาสวัสดีครับมาดีครับมานี่เร็วมานี่เลย แพะกระจอก นั่นแหละไปเลย เอ๊ะ นี่อะไรอ่ะ ฮะ ทำไมลัทธินะหัวหน้าลัทธิเหรอมัน หัวหน้าลัทธิ เกาทิศหรือว่าซัมพิษ พูดอะไรเนี่ย วันที่สี่ที่จริงไม่ใช่วันที่สี่หรอกแค่มันคูณเฉยๆสวัสดีโอ้ my god ผมจะก่อนโดนนะเดี๋ยวผมไปเปิดแป๊บ เฮ้ย กบอีกแล้วโอ้เฮ้ยเฮ้ยมีกบมีกบด้วยมีกบโอ้ยโอ้ยเป็นบอล โอเคมีกบครับทุกคนมีกบ เฮ้ย พี่ข้าวเที่ยวพี่ข้าวเที่ยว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  กบนี่เลยผมเกลียดกบอ่ะ มันชอบเลีย เลียจนผมตายเลยเสีย ชอบเลียจนผมนั่นไงบอกแล้วไม่ดันซื้อหรอก <laughs> เลยโฟก็ได้เองอ่ะ ตอนนี้มีแต่เชื้อเพลิงเน้นๆนะไม่ได้เก็บเหล็กมาเลย เน้นเชื้อเพลิงเน้นๆ เลือดผม โอ๊ย ร้อน โอเคร้อนละคนเร็ว มันเสียงเราวาหาแค่เสียงโคตรรำคาญเลยมันเหมือนเสียงนั่นรถหรือว่าอะไรสักอย่างเฮ้ยไฟป่า ไฟป่าไฟป่าโอเค ไฟป่า เสียงรุ่นลาวา รุ่นทีนี่ตายได้เลย ถ้าเป็นเกมไหมครับไม่ตายนานแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆเราเรียนอารัน อย่าบุกเข้าไปตรงนั้นแต่ว่ามันมีข้าวเถียวอยู่ข้างในวันนี้ข้าวเถียว นี่โอ้ยสองตัว my god สามตัว เอ๊ะตัวที่สามมันมาจากที่อื่นนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ย คุณหิวโอเคกลับ ผมว่าผมน่าจะตายนะ เบนเดต โอ้ my god ตายชัวร์เฮ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่คือสิ่งสุดท้ายของชีวิตก่อนที่คุณจะตายโอเค เย่ รอดเว้ย กินเนื้อดิบก่อน ขอเนื้อ กินเนื้อดิบไปก่อน เฮ้ย เอา เปิดประตูได้แล้วเหรอโอเค อยู่ดีก็เปิดได้ เอ๊ะ เสียงข้างในเป็นเนี้ย ไข่มันร้อนอ๋อไอเด็ก เด็กดื้อจนใส่กระเป๋า ฉันจะพาเด็กไปเข้า โรงเรียน โรงเรียนก็เราหน้าอยู่ ไม่น่าอยู่ ไปทำไมผมรู้สึกเหมือนโอเคว่าแล้วอยู่คนเดียวจริง ไข่มันครับชั้นวานมา ลาบาบามันเพียบเลย ครับมันทำเพื่ออะไรเนี่ยเหรอ ไข่มันโอ้ขอบคุณที่ทิ้งแบนเดดมาให้นะ ผมรู้แล้วผมน่าจะเอามาทำเป็นกำแพง เว้ยมันอยู่ไกลกัน เอื้อมนิ้วปวดเนี่ย มันก็ดีนะเอามาทำแบบเนี้ย เวลาเขาทิศบุกก็เขาทิศร้อนเลยโอ้เข้าไงเนี่ย ใช้เหล็กหน่อยนิดด้วยเดี๋ยวผมไปหาเหล็ก หมดละ เฮ้ยหมด เหล็กหมดเกลี้ยงเลยโอ้ ใช้เหล็กแค่สองนี่น่ะ โคตรถูกทุกคน ปั๊บ โอ้นั่นเนี่ยมอนสินมันหยาดโผล่ขึ้นที่บึนชัดเลย ชัดเลยนะไข่อ่ะ เอ๊ะกบ เขาที่มันมาได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้แต่ถ้ากระโดดมันก็พอได้อยู่นะ เอ้ยไอ้นี่สะดวกนะมันปิดได้รอบทางเลยว่าเราสามารถกระโดดขึ้นได้อย่างเงี้ยจึ๊บปุ๊บปุ๊บไต่ไต่ไต่ขึ้นมาได้ชิว โอ้ยตกใจ นี่มันคุ้นๆไง คุ้นอยู่แล้วแหละ ขึ้นมาเมื่อวาน <laughs> เอ๊ะ ถูกไม่เล่นเซิร์ฟเวอร์แมกาพรุ่งนี้นะโอเค ถ้าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาอีกก็ มาลืนนี้ อะไรเนี่ย วันนี้กระสูบ กระสูบจริงด้วยมันกระสูบแล้ววะมันกระสูบอ่ะ ไม่ได้อ่านว่ากระสูบนะ เออไม่ที่รู้ ไม่ต้องบอกว่าเก่าแล้วรู้มอนก็รู้แล้วว่าเก่าดีครับ กินคุ้นกินคุ้นกินคุ้น อีเสียว เดี๋ยวมา ยังไม่อีเสียวไม่พอเหรอเนี่ย เออแต่ว่าแหวก เอ้ยพอแล้วไปละไปแล้ว มันสลามหรือไงนะ กระโดดด้วยสลามจะชัดเลยสลามมันเก็บไปค้าแบบ ชัดเลย กระสูบ แปลไทยแปลมั่ว โอเคเรามาใช้เอ้ยเรามาครับชั้นวันค้อนกัน ค้อนเทิน ค้อนเคินไม่รู้เป็นไร พุ่ง ตกใจอะดิ จะปึ๊บ ปึ๊บ ดูไม่เป็นกำแพงขึ้นเยอะเลย มันเป็นกำแพงอยู่ไหนเฮ้ยผมก็โดดสูงอยู่นะเนี่ยบึ๋ม ถ้า เอาจอใกล้ๆไม่กระโดดไม่ขึ้นถ้าเอาจอไกลๆแล้วปุ๊บชิว เอ้ยโกบยา ไม่ชอบไม่ชอบ เพราะว่าคืนนี้ เขาทิศน่าจะมาบุกนะ มัน โซนภูเขาไฟไปโซนภูเขาไฟเดี๋ยวก่อนโซนภูเขาไฟเหล็กไม่เยอะเอ้ยเหล็กโคตรเยอะเอ้ยถูกแล้ว ทำไมรู้สึกลานไม่ค่อยดีว่าแคมไฟมันจะดับปะเนี่ย 2 4 เหล็กสี่ เหล็กสี่ เหล็กห้า เหล็กเจ็ดเอ้ยเหล็กหกเจ็ดโอ้ไม่เอ้ยผมขึ้นไปดูบนนั้นดีกว่าเอ้ยผมยังไม่ได้ขึ้นไปตรงนั้นนี่หว่าเดี๋ยวผมเกือบตายก่อนเขาก็หิว แมงสาบแล้วไปแบบมีมากแมงสาบแมงปอนไม่ใช่แมงสาบ สวัสดีครับผมจะเอ้ยเจ๊ปึ๊บปึ๊บ เจ๊ปึ๊บ เจ๊ป้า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 เจ๊ปึ๊บเบเบเบไม่โดนไม่โดน เอามาดูดีกว่า จะป้าป้าป้า อีเซียว <laughs> ไม่โดนหรอก ที่อีกนะคือขึ้นเลยหิวหิวหิวไปเดี๋ยวนะกลับก่อนหิว โอเคเป็นเขียวลาวา เนี่ยใครยินใครยิน นั่นไงว่าแล้วโหลานผมใช้ได้นะเนี่ยว่าจะถูกโจมตีในวันนี้ เป็นไง เอา เงียบเหรอ เงียบได้เดี๋ยวโดน เดี๋ยวได้กลับก่อน ก็ว่าสวัสดีเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะหายไปนั่นนะว้าหายไปแล้ว ว่าแล้วเฮ้ยหิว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  เดี๋ยวดิ ก็มากก็ไม่ได้ไอ้เกาดิ แค่ผมอยู่ตรงนี้ผมก็ชิวแล้วเดี๋ยวดีครับ เฮ้ยผมอยู่ตรงนี้ก็จบแล้วนะ ไม่จบ ปั๊บปั๊บปุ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 ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาตีไม่โดนปุ๊บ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 ตีไม่โดนชักช็อต แต่ตอนหลังๆยากนะ บัมบัมบิมบิมบิมบัมบิม เฮ้ยเหล็กหมดเลยดีกว่า หิวหิวโอ้ โอ้ยแครอท แครอทโตยังคุยยังไม่โต ไอ้กระต่าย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 มานี่กระต่าย โอเค กระต่าย อยากเพิ่งตายนะขอร้อง เดี๋ยวปึ๊บโอเคงามอร่อยวันนี้ไอ้กบ นั่นราคานาย ปั๊บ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 ปุ๊บปั๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บโอเคตุยเรียบร้อย ตุยชั้นบิมเอาเนื้อหายโอเคเนื้ออยู่นี่ มือเซลคืออะไร ไม่รู้ ลากเข้าแคมไฟเฮ้ย โอ้ข่าวทิศ ฉันรู้นะว่าไหนง่วนหรือนะห้ามนอนนะ โอเคนอนกันเรื่องของมัน เสียงแบบนี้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 นี่ พ่อค้ามา เฮ้ เอานี่ไป เอาขยะ ไม่ ดูท่าเขาคงจะชอบขยะ เพราะว่าขยะมันอร่อย ก็คิดอะไรที่บอกว่าขยะอร่อยวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมขาดแคลนเรื่องอาหารมากเลย ปิ๊บปั๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บโอเค เย้ หลุมซ่อนเกือบหมดแล้วนะเดี๋ยว เหลือแค่ นั่นแหละประมาณนั้น วันนี้จะหาอาหารจัน ไม่ต้องการนังกระต่าย ต้องการที่นั้น ตัวลมก็หนังเหมือนกันแหละ ลันลาลันลานั่นไงถ้ำค้างคาวผมเจอโอเควันนี้เดี๋ยวผมไปบุกถ้ำค้างคาวคุณ เอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมลองไปบุกเล่นๆสักทีดิจะเป็นยังไงกัน โอ้ my god มาแล้วมาแล้วโอ้สวัสดีค้างคาวผมรู้นะว่าวิธีจะเป็นยังไง รู้นะว่าต้องทำยังไงวะเพื่อน ไม่เคยมา สวัสดี โอ้ my god มันมีพวกเขาทิศดีกว่า ลืมไป เฮ้ย ไม่โดนหรอ มีพวกเขาทิศผมจะซุ่มยิงไม่โดนซุ่มยิง ซุ่มยิง ซุ่มยิง ซุ่มยิงมันเดือดกัน เดือดเกิน เดือดเกินไป โอ้หิวหิวหิวกินอะไรได้กินอันนี้เอ้ยกินไว้ก่อนเห็นจะเจ็บก็เถอะเจ็บ โอ้ โอ้โอ้ my god มันไปแล้วมันไปแล้วผมว่าผมไปเลยเลยเฮ้ยเขาที่ตัว ไม่เป็นไรผมจะไป ผมตายชัวร์เลย มืดอ่ะ เฮ้ยมืดจริง เฮ้ย เจ๊เต้า เข้าไม่ได้เหรอโอเคเดี๋ยวผมกลับแล้ว ตายแน่ กลับดีกว่าก่อน เอว เอวโดดกันก่อนนะปะ อุ้ยได้ หลบหลังก่อนได้หลบหลังก่อนได้ โอเค อะไรแบบโอ้โหชัดเลย กลับกันคืนมาแล้วกันคืนผมอยู่แต่นี้ดีกว่าผมหลับแป๊บนะ โอเค แพะมาแล้วเหรอ อยู่ตัวนี้ ชิวๆไม่ชิวเพราะว่าอันนี้ มันกลับว่ะ จึ๊บปึ๊บ จึ๊บ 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 โอเค จึ๊บปึ๊บ โอเคงั้นเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะทุกคนสำหรับคืนนี้ก็ขอจบไปเพียง เสี้ยววิ ไม่ใช่ เสี้ยวนาทีไม่ใช่ โอเคสำหรับคืนนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ เท่านี้นะครับ ไม่บาย ไม่บาย ไม่บายไอ้นี่อ๋อไอ้นี่มันกับดักหนามนี่หว่าปุ้มไว้ตรงนี้นี่ โอ้ยเจ็บ แป๊บนึงนะ โอ้ยเจ็บจังเลยไม่ใช่ โอเค บาย ลืมไม่จะพูดอะไรนะ อาริกาโต